กลางฤดูฝน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่ามกลางเสียงฝนพรำไม่ขาดสาย และหมอกหนาที่ปกคลุมป่าลึกทางทิศตะวันตกของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร้อยโทอรรถชัย นายทหารหนุ่มวัย สามสิบ ต้นๆ ได้รับคำสั่งด่วนจากผู้บังคับบัญชาให้คัดเลือกกำลังพลห้านาย ออกลาดตระเวนตรวจสอบความเคลื่อนไหวบริเวณเขตแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน แม้จะเป็นภารกิจที่ดูเหมือนปกติ แต่สิ่งที่แปลกคือ สถานที่ที่ระบุในเอกสารคือ จุดเงา ห้าสาม ชื่อรหัสที่แม้แต่คนในกองพันเองยังไม่ค่อยเอ่ยถึงกันนัก เพราะมีข่าวลือมากมายว่า ครั้งหนึ่งเคยมีหน่วยลาดตระเวนหายตัวไปทั้งหน่วย ไร้ร่องรอย ไร้ซาก